ปิยทัสสีพุทธวงศ์ที่ 13 ว่าด้วยพระประวัติพระปิยทัสสีพุทธเจ้า สมัยต่อมาจากพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุชาตะ พระสยัมภูพระนามว่าปิยทัสสีผู้เป็นนายกของโลก ยากที่จะเทียมทัน หาผู้เสมอเหมือนมิได้ มียศมาก แม้พระพุทธเจ้าผู้ทรงยศนับมิได้พระองค์นั้น ทรงรุ่งเรืองดังพระอาทิตย์ ทรงกำจัดความมืดทั้งปวงแล้ว ทรงประกาศพระธรรมจักร แม้พระองค์ก็ทรงสั่งสอนให้สัตว์ได้ตรัสรู้ธรรม3 ครั้ง ครั้งที่หนึ่งธรรมาภิสมัยได้มีแก่สัตว์แสนโกฏ ท้าวสุทัศนเทวราชมากราบทูลถึงมิจฉาทิฏฐิ เมื่อพระศาสดาจะทรงบรรเทาทิฏฐิของท้าวเทวราชนั้น ทรงแสดงธรรม ครั้งนั้น มหาชนมาประชุมสันนิบาตกันมากมาย ธรรมาภิสมัยครั้งที่สองได้มีแก่สัตว์ 9,000 โกฏ ในคราวที่พระศาสดาผู้เป็นสารถีฝึกนรชน ทรงปราบช้างโทนมุก ธรรมาภิสมัยครั้งที่สามได้มีแก่สัตว์ 80,000 โกฏ แม้พระปิยทัสสีพุทธเจ้าพระองค์นั้น ก็มีการประชุมพระภิกษุขีณาสพ3 ครั้ง ครั้งที่หนึ่งพระภิกษุขีณาสพมาประชุมกันแสนโกฏ ครั้งที่สองต่อแต่นั้น พระภิกษุขีณาสพมาประชุมกัน90 โกฏ ครั้งที่สามพระภิกษุขีณาสพมาประชุมกัน80 โกฏ สมัยนั้นเราเป็นมานพชื่อว่ากัสสปะ เป็นผู้เล่าเรียนทรงจำมนรู้จบไตรเพท เราได้ฟังธรรมของพระองค์แล้วเกิดความเลื่อมใส ได้บริจาคทรัพย์แสนโกฏสร้างสังฆารามถวาย ครั้นถวายอารามแก่พระองค์แล้ว มีใจยินดีโสมนัส ได้สมาทานสรณะและเบญจศีลกระทำให้มั่น แม้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ก็ประทับนั่งท่ามกลางสงฆ์ทรงพยากรณ์เราว่า ใน 1,800 กัปแต่กัปนี้ ท่านผู้นี้จักได้เป็นพระพุทธเจ้าในโลก ผู้ยกมหาชนจากอกุศลขึ้นสู่เรือคือธรรม นำพามหาชนให้ข้ามพ้นจากโอฆกันดารในสังสารวัฏนี้ ดุจวีรชนนำพาหมู่ชนขึ้นสู่เรือแล้ว พาข้ามแม่น้ำใหญ่ฉันนั้น เราได้ฟังพระพุทธพยากรณ์แม้นั้นแล้วก็ยังจิตให้เลื่อมใสอย่างยิ่ง ได้อธิษฐานวัดในการบำเพ็ญบารมี10 ประการให้ยิ่งขึ้น ในพระนครชื่อว่าสุธัญญะ พระบรมกษัตริย์พระนามว่าสุทัตตะ เป็นพระชนกของพระปิยทัสสีศาสดา พระนางสุจันทาเป็นพระชนนี พระองค์ทรงครอบครองอาคารสถานอยู่ 9,000 ปี ทรงมีปราสาทอันประเสริฐ3 ปราสาท ชื่อสุนิมมิละปราสาท วิมละปราสาท และคิริคูหาปราสาท ทรงมีพระสนมนารีกำนันใน 33,000 นาง ล้วนประดับประดาสวยงาม พระมเหสีพระนามว่าวิมาลา พระราชโอรสพระนามว่ากัญจนาเวละ พระองค์ทรงเห็นนิมิตสี่ประการจึงเสด็จออกผนวดด้วยราชรถพระที่นั่งตน ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่6 เดือนเต็ม พระปิยทัสสีมหามุนีมหาวีระเจ้าอันพรหมทูลอาราธนาแล้ว ทรงประกาศพระธรรมจักรณอุสภอุทยานอันรื่นรมใจ ทรงมีพระปาลิตเถระและพระสัพพทัสสีเถระเป็นพระอัครสาวก พระเถระชื่อว่าโสภิตะเป็นพุทธอุปถาก พระสุชาตาเถรีและพระธรรมทินนาเถรีเป็นพระอัครสาวิกา ไม้โพธิพฤกษ์ของพระองค์เรียกชื่อว่าต้นกุม สันทกอุปาสกและธรรมิกอุปาสกเป็นอัครอุปถาก วิสาขาอุปาสิกาและธรรมทินนาอุปาสิกาเป็นอัครอุปถายิกา พระพุทธเจ้าผู้ทรงยศนับมิได้พระองค์นั้นทรงมีพระลักษณะอันประเสริฐ32ประการ พระพิชิตมารพระองค์นั้นมีพระองค์สูง80 ศอกปรากฏดังพญารัง รัศมีของพระบรมศาสดาซึ่งหาผู้เสมอไม่ได้พระองค์นั้น รัศมีพระจันทร์และพระอาทิตย์ไม่เปรียบปานเลย แม้พระพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุพระองค์นั้นทรงดำรงอยู่ในโลก 90,000 ปีเท่ากับอายุของมนุษย์ทั้งหลาย แม้พระพุทธเจ้าซึ่งหาผู้เสมอเหมือนไม่ได้พระองค์นั้น แม้คู่พระอัครสาวกซึ่งไม่มีผู้เทียบเคียงเหล่านั้นหายไปหมดสิ้นแล้ว สังขารทั้งปวงว่างเปล่าหนอ พระปิยทัสสีมหามุนีผู้ประเสริฐเสด็จนิพพานณอสัทธาราม พระสถูปของพระองค์สูง3 โยชน์ประดิษฐานณอสัทธารามนั้นฉะนี้แล จบปิยทัสสีพุทธวงศ์ที่ 13